สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ ก็คลิปนี้นะคะจะเป็นความรักทั่วไปนะคะของชาวราศีมังกร ในวันที่ 1 ถึง 15 สิงหาคมนะคะ ก็คือเป็นครึ่งเดือนแรกนะคะของเดือนสิงหาคมนะ ก็เป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ คงไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษเนาะ ก็เน้นการอ่าน energy ของไพ่เป็นหลักนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ โอเค ความรักชาวราศีมังกร 1 ถึง 15 สิงหาคม เป็นอย่างไรคะ ครึ่งเดือนแรก Thinker Blessed and not feel นะคะ มันถึงเวลานะคะสำหรับบางคนก็จะต้องรู้ว่าอะไรที่ใช่แล้วก็ไม่ใช่สำหรับคุณนะคะ บางครั้ง บางประตูนะคะ ประตูบางบานโอกาสบางอย่างก็ต้องปิดไป เพราะว่าโอกาสนั้นคนคนนั้นไม่ใช่ของคุณนะคะ มันไม่ใช่โอกาสแต่แม่รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นใครสักคนหนึ่ง นะคะ ที่คนรู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับคุณ หรือเขาไม่ใช่สำหรับคุณนะคะ บางคนอาจจะมีประตูที่ปิดไปแล้วนะคะ เลิกกับใครสักคนหนึ่งไปแล้วนะ เหมือนไพ่อยากจะบอกให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคน คุณไม่ได้เกิดมาสำหรับทุกคนนะคะ blessed นะคะ คือการได้รับพรนะ ไพ่ใบนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าประตูที่ปิดไปเนี่ย มันเหมือนกับว่าอะไรที่จบไปมันก็คือคุณได้รับพร เพราะว่าคุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่านะคะ แต่ตัวคุณเองนะคะ อาจจะคิดวนๆ คิดซ้ำๆนะคะ ช่วงนี้ทำงานเป็นนักคิดเป็นพิเศษนะคะ นักคิดนักวิเคราะห์นะคะ คิดอยู่นั่นนะคะ คิดวนไปวนมา ก็อาจจะอยู่ในช่วงที่ว่า ต้องเข้าใจนะคะว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็นของคุณทั้งหมด มันไม่ได้หมายถึงว่าทุกๆความสัมพันธ์ทุกๆคนที่เราเจอจะต้องอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตนะคะโอเค มาดูกันต่อว่าไพ่ทาโร่อยากจะมีอะไรบอกชาวราศีมังกร ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมคะ ต่อไปเป็นไพ่ทาโร่นะคะ The Tower นะคะ ถึงเวลาที่น่าจะต้องตัดอะไรที่มันไม่ใช่นะคะ The Tower คือการเลิกลานะคะ หรือการเปลี่ยนแปลงกระทันหันจากสิ่งที่ไม่ใช่นะคะ อะไรที่ไม่ใช่นะคะ จะพังหมดเลย อะไรที่ไม่ใช่จะไปทั้งหมด ถ้าเป็นไพ่ The Tower นะ Eight of Pentacles นะคะ The Chariot มันเหมือนกับว่านะคะในอดีตที่ผ่านมาคุณจำเป็นที่จะต้องนะคะผ่านความเสียใจบางสิ่งบางอย่างเพื่อจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือเนี่ยนะคะหรือตัวเราเองเนี่ยคืออยากที่จะให้ตัวคุณเองนะคะได้โฟกัสกับตัวเองมากกว่านี้นะคะได้ไปต่อสู้กับตัวเองมากกว่านี้นะคะจะพูดยังไงดีมันเหมือนกับว่าการที่เลิกรานะคะหรือการที่อะไรเปลี่ยนไป วันนี้ไพ่ไม่ตกบ่อยมากเลยนะ มันเหมือนกับว่าเพื่อให้คุณเองอะค่ะได้แก้ไขอะไรบางตัวเองบางสิ่งบางอย่างให้คุณได้เรียนรู้การเป็นตัวของคุณเองอย่างเต็มที่นะคะเพื่อให้คุณได้สร้างตัวตนใหม่ได้ให้สร้างสิ่งใหม่กับชีวิตนะแล้วก็เดินก้าวต่อไป นะคะ โอเคสักครู่นะคะ โอเค โอเค ต่อไป Two of Cups แม้ว่าจักรวาลเขาจะให้สิ่งที่เป็นคนที่เป็นคู่ของคุณเข้ามา Two of Cups นะคะไพ่ The Hierophant แล้วก็ Queen of Cups เนี่ยคุณจะได้เจอคู่แท้ของคุณหลังจากที่ผ่านอะไรไปนะคะอะไรที่มันไม่ใช่คุณจะได้เจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่าคุณจะได้เจอคนที่เป็นของคุณนะคะหลังจากนี้ให้เตรียมรับพรได้เตรียมรับของดีๆนะคะจากจักรวาลนะอะไรที่ไม่ใช่ผ่านแล้วผ่านเลยค่ะเลิกแล้วเลิกไปคิดซะว่ามันไม่ใช่นะคะ คือมันอาจจะมีบางคลิปที่อาจจะเป็นคนเก่าๆกลับมาแต่ energy ที่ไม่ได้จากไพ่เนี้ยมันเหมือนกับว่าอะไรที่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะอย่าพยายามฝืนต่อให้มันเป็นสิ่งที่ใช่ในเมื่อมันไม่ใช่นะคะ ต่อไป Justice การตัดสินใจนะคะ The Emperor The Empress เนี่ยคุณจะได้เจอคนที่เท่าเทียมกันนะคะคนที่ศีลเสมอกันคนที่เป็นคู่ของคุณ The Emperor กับ The Empress เขาเป็นคู่กันคือคนที่มีศีลเสมอกันมีบารมีเสมอกัน นะคะแล้ว Justice คือความมั่นคงความแฟร์นะคะคือยังไงอ่ะ คุณก็จะได้เจอคนที่ดีกว่านี้นะคะบางครั้งการที่คุณใครสักคนหนึ่งหลุดจากวงโคจรชีวิตคุณไปมันหมายถึงว่าเขาเองอาจจะไม่ได้มีพลังงานนะคะถ้าเป็นชาวพุทธก็จะบอกไม่มีบารมีคู่กันกับคุณนะคะคุณได้จะเจอคนที่บารมีเหนือกันพลังงานเดียวกันเข้ามานะคะ โอเค Four of Swords Princess of Swords Princess of Pentacles คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คอยติดตามสอดส่องคุณในชีวิตนะคะประจำวันอาจจะเคยรู้จักกันแล้วจะเป็นคนเป็นเพื่อนใน Facebook เพื่อนคนใน IG นะคะแต่ว่าอาจจะไม่เคยคุยกันมาก่อนนะคะหรือบางคนอาจจะเคยคุยกันมาละแต่ว่าไม่ได้เชิงคุยกันแบบแฟนไม่ได้เชิงคุยกันแบบมีความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์จะเริ่มจากการเป็นเพื่อนนะคะเขาจะเข้าคุณหาในรูปแบบของคำว่าเพื่อนนะคนคนนี้ มันเหมือนคนคนนี้ค่ะเขาเห็นคุณในทุกช่วง เวลาดีไม่ดีนะคะจะดีจะร้ายคนคนนี้เขาเห็นคุณมาตลอดเพราะเขาส่องเขาคอยติดตามชีวิตคุณมาตลอดนะคะน่าจะเป็นคนที่คุณรู้จักแล้วล่ะนะคะแต่อาจจะไม่ได้สนิทนะ The Star เขาน่าจะชอบคุณมาตั้งนานแล้วค่ะ Four of Cups แต่คุณไม่ชอบเขาคุณไม่ได้เปิดใจให้เขา Two of Pentacles เพราะหัวใจคุณไม่ว่างนะคะเพราะหัวใจคุณไม่ว่างคุณมัวไปแต่ไปสนใจกับอะไรที่มันไม่ใช่ ไม่รู้นะถ้าเป็นคู่กันไม่ว่ามีโอกาสที่เขาเองอะค่ะหรือตัวคุณเองเนี่ยจะเปิดใจให้กับคนคนนี้นะคะดูคุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขาชอบคุณมีโอกาสที่เขาจะมาบอกความรู้สึกกับคุณนะหรือบางคนอาจจะเป็นคนใหม่ๆเลยก็ได้ที่เข้ามานะคะน่าจะเป็นอะไรใหม่ๆเป็นอะไรดีๆเข้ามานะคะไพ่ The Star ขึ้นมา บางคนนะคะหมายถึง The Star คือ คุณอาจจะเคยขออะไรไว้ในเรื่องของความรักนะคะคุณน่าจะได้ชื่นอกชื่นใจกันในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมนะเพราะไพ่ The Star ขึ้นมามันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณเคยขอไปมันได้รับการตอบรับแล้วนะคะแต่คุณจำเป็นจะต้องปล่อยอะไรที่มันไม่ใช่ไปก่อนเนาะ Queen of Wands Queen of Swords King of Cups มีคนเข้ามาหาคุณเยอะมากนะคะให้คุณเลือกนะแล้วแต่คุณว่าจะเลือกใครนะคะเดือนนี้คุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับบุคคลเยอะเป็นพิเศษหรือจะมีคนเข้ามาหาคุณเยอะเป็นพิเศษ นะคะตั้ง3คนเนี่ยมันเป็นไพ่บุคคลทั้งนั้นเลยนะคะหรือบางครั้งคุณอาจจะได้เจอคนคนนี้นะคะจากงานหรือสิ่งที่ทำให้คุณต้องเจอคนเยอะๆเขาเป็นคนที่ ชอบอยู่กับคนเยอะๆนะถ้าดูจากไพ่นะคะ มันเป็นไพ่ตัวบุคคลทั้งนั้นเลยอะ มีโอกาสที่เขาจะเป็นคนที่อายุแก่กว่าคุณนะคะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่านะ อาจจะอายุประมาณ40ขึ้นไปนะคะหรือแก่กว่าคุณนะ จะเป็นยังไงต่อคะ Four of Wands Wheel of Fortune King of Pentacles เป็นคนที่มั่นคงค่ะทางการเงินเป็นคนที่มั่นคงทางการเงินมั่นคงทางความรู้สึกรักใครรักจริงแต่รักใครยากนะคะมันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องได้เจอคู่นะชาวราศีมังกร นะคะเจอคู่เป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณ เป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณจริงๆนะคะเพราะไพ่ขึ้นมา confirm ว่าคุณจะได้เจอคนที่ใช่มันขึ้นมาตั้งแต่แรกนะคะแล้วนะว่าจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะให้คุณนะคะเขาจะให้คนที่เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ นะถึงเวลาแล้วนะคะแต่คุณจะต้องปล่อยใครที่มันไม่ใช่ไปก่อนเนี่ยเห็นไหม Two of Cups นะคะกับ The Hierophant กับ The Hierophant Four of Wands กับไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมา โอเคคนที่โชคชะตาพามาให้เจอกันคนที่ศีลเสมอกัน The Emperor The Emperor กับ The Empress ขึ้นมานะคะแต่ก็อยู่ที่คุณว่าคุณพร้อมที่จะรับเขาไหมคุณต้องปล่อยอะไรที่มันไม่ใช่ก่อนถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุขเลย นั่นคือสัญญาณเตือนที่เขาจะบอกคุณว่าคนเนี้ยไม่ใช่นะคะ ถ้ามันใช่มันไม่ต้องทุกข์ค่ะแค่นั้นเองนะ บางคนอาจจะเป็นคู่กันก็ได้นะคะ แต่ ถ้าดูจาก energy ตอนนี้นะคะไพ่บอกว่า อะไรที่ไม่ใช่ไปหมด อะไรที่ไม่ใช่จะพังนะคะ แล้วเขาจะส่งนะคะ คนที่ใช่ คนที่ศีลเสมอกันเข้ามา บารมีเสมอกันเข้ามานะคะ เขาคนนั้นของชาวราศีมังกรอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีมังกรคะ I am sorry please forgive me อันนี้จะเป็นบางคนนะคะที่เป็นคนเก่าๆที่คนนึกถึงถ้าเป็นคู่กันนะเขาอยากจะบอกคุณว่าเขาขอโทษให้อภัยเขาได้ไหม นะคะ ไม่รู้แหละว่าคนที่คิดถึงคนคนนั้นเป็นใคร แต่เขาอยากจะบอกว่าเขาขอโทษนะคะ please forgive me บางคนก็อาจจะอยากกลับมาขอโอกาสกับคุณก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นคำแนะนำสำหรับชาวราศีมังกรค่ะ It is safe for you to love, open your heart and to give and receive the highest energy of all. อีกหนึ่งใบ Self-efficiency, the unlimited self-efficiency is relying on God. It doesn't mean hiding in a cave and saying, I don't need people. Instead, it's saying, God is my source, and I am willing to receive all the help, love, and support that want to come. บางคนนะคะชาวราศีมังกรคุณอาจจะมีความรู้สึกที่ว่าฉันอยู่ได้ฉันไม่ต้องการใครฉันไม่จำเป็นจะต้องมีใครผมไม่จำเป็นจะต้องมีใครผมอยู่ได้แต่ไพ่บอกว่า ให้คุณนะคะเปิดใจ บางครั้ง การรักตัวเองก็ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะไม่ต้องการใครในชีวิตนะคะ เหมือนกับการที่คุณพูดอย่างเงี้ยเหมือนไพ่บอกว่าเหมือนกับตัวคุณเองลึกๆอ่ะคุณกลัวเสียใจนะคะคุณแอบไปหนีอยู่ในถ้ำนะคะเพราะว่า กลัวที่จะเปิดใจให้กับคนอื่นกลัวที่จะเปิดใจให้กับความรัก แล้ว แต่นะคะ it is safe for you to love ก็คือมัน safe นะคะมันปลอดภัยที่คุณจะมีความรักที่คุณจะรักใคร ปล่อยใจค่ะอะไรไม่ใช่ปล่อยไปถ้าสมมติเขาใช่ถ้าเป็นคนเก่านะนี่เป็นคนที่คุณนึกถึงนะคะ I am sorry please forgive me คนเนี้ย ถ้าคุณอยากจะให้โอกาสเขาก็ลองให้โอกาสแต่ถ้าไม่ใช่นะคะจะเป็นคนใหม่ๆเลยนะดู energy คือไม่ต้องสนจะเป็นคนใหม่ๆเลยแล้วจะเข้ามาให้คุณเลือกหลายคนด้วยนะคะแล้วหนึ่งในนั้นจะเป็นคนที่เป็นคู่ของคุณแม้ว่าถ้าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของคุณนะคะแล้ว คุณเข้าใจในสิ่งที่เมย์พูดแล้วคุณเจอในสิ่งที่เมย์พูดคุณจะรู้ได้ว่าคนคนนั้นเป็นใครนะคะ โอเคไม่มีอะไรแล้วนะคะขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากๆที่คอยติดตามมาตลอดนะคะก็ขอให้ติดตามกันตลอดไปสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะเฮงๆรวยๆปังๆวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ